เฮ้ยกูตายคุยกูถือไม้ไม่ใช่เหรอวะ
ไม้เปลี่ยนเป็นมีดเลยไม้เปลี่ยนเป็นมีดเลย
โอ้ฟรีอีกแล้วอยากเล่นพูดเลยแม่งบุรพาขึ้นเลยกูบอกไอ้เวทแล้วว่าอย่าลงมา กูกลัวแบบเออแบบ จะพูดยังไงอ่ะกูกูกูบัฟแล้วลุงแบบอุ้ยตอดมึงบัฟแรงเกินอะไรอย่างเงี้ยมึงเข้าใจว่าเวลากูบัฟใช่ป่ะแล้วลุงเขาเป็นเจ้าของเมืองอ่ะแล้วกูไปบัฟผู้เล่นอ่ะ รู้อยู่ระหว่างผู้เล่นเขาคงคิดในใจไอ้ตอนมึงบัฟแบบโอ้โห เอาสักพังเลย กูคิดถูกคิดผิดว่าที่เอาเฮียตอดมา กูบัฟพังจริงนะ
ครับลุงครับลุง ให้ให้อุ้มครับเกือบเอ๋อครับเมื่อกี้ ได้ครับ
สวยน้อง สวัสดีครับคุณพัดสวัสดีครับ หายไปไหนมาเนี่ยคิดถึงนะเนี่ย
มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะในวอลกลับบ้านก่อนพี่ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออจะหาตัวหลุดอยู่แล้ว
เออ
งงแตก แล้วกล่องชิ้นส่วนรถล่ะขายไหมหรือว่าประกอบเอาดี ได้มาเก้าอันเองอ่ะ แพงไหมครับ
ก็หลายล้านนะ
ถึงสิบไหม
น่าจะถึงอยู่กล่องละสิบมีมีให้เห็นอยู่
ว่าจะให้ คือลุงด้วยสิบห้าเอ็มอ่ะ ยืมแกมาไง
ลุงอะเหรอพี่
ใช่ใช่ยืมมาสิบห้าเราเป็นนี่เราต้องคืน เอ้ยมัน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 เอามา ชุดแดงข้างหลังอะเห็นปะ เอาพวกมันปะ
มันกำลัง
อุ้ยมันมากันปะอุ้ยมาเยอะมาเยอะ
เต็มเลยกลุ่มใหญ่
ได้เนียได้เนีย ได้เนียได้เนีย มันรู้ว่าบ้านเราโดนในนี้หรือเปล่าวะ
จะมาเปิดฮาคิคาบ้านพี่แล้วก็ห่อเราฟรี
เฮ้ยเฮ้ย มันมานะอย่าเพิ่งเข้าไปนะอย่าเพิ่งเข้าไปนะเวท กลัวโดนวะ
อยากตายอ่ะเอ้า
เข้าไปกูยิงกับมันสั่นวะ
ไปไหนเฮียมึงวิ่งสคาศพเพื่อนหาเฮียอะไร ไอ้สัส ไม่ตาย
ตำรวจชุบไปเยอะ
สวยเซิร์กบัฟไปน้องสวยเซิร์กสวยมากเอาอีกเอาอีก
พี่พรยิง
ทำไมกูยิงใครไม่ล่มเลยวะตำรวจมีการตั้นด้วยเนี่ย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนนอนเยอะ
มีมี เราต้องลงพี่ต๊อดเราต้องลง
ลงก็ลงแล้วอะ
ชุบไปเยอะตำรวจชุบไปเยอะ
ไปเล่นให้หมดไปเล่นให้หมดไป
ชุบไปเพื่อนข้างบ้านตายเยอะตำรวจชุบเพื่อนหน่อยตำรวจ
พี่ต๊อดปั๊มต่อยเยอะ
ไปไปข้างมาชุบเองตำรวจชุบเองชุบเองชุบเอง
เกิดนะเกิดนะ
ทำให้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 
ทีบทีบทีบ
ปืนหลบปืนหลบปืนหลบ
เฮ้ยกูตาย โอ้ คุยกูถือไม้ไม่ใช่เหรอวะ
ไม้เปลี่ยนเป็นมีดเลยไม้เปลี่ยนเป็นมีดเลย
โอ้ฟรีอีกแล้วอยากเล่น
คนทีมคนนึง
ชุบลูกพี่แล้วชุบลูกพี่แล้วผมชุบลูกพี่
เออ
ไปเลยเล่นมีดเล่นมีดดิโน่เล่นมีด
เปลี่ยน
เล่นมีดได้หมดเปลี่ยนเล่นมีดได้หมด เปลี่ยนเล่นมีด
มีเลยมีเลยมีเลยเปลี่ยนมีเลยเปลี่ยนมีเลย
ปาดดิปาดดิทีมให้แล้วปาดดิ
แย่งกันดิแย่งกันดิ
มันประเมินไม่ได้ตำรวจเยอะเกิน
พี่เกิดลูกพี่เกิด
เกิดนะเกิดนะยังอยู่นะ เขากินยานะเขากินยาเขาชุบเขาชุบ
ทีบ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 
มีดมีดมีด
ยับไปยับไปเลยยับไปเลย
ทีบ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 
ไอ้เหี้ยตำรวจถอยก่อนเดี๋ยวผมจะออกให้
ชนไปเลยชนทิ้งไปเลยชนไปเลยชนไปเลยชนไปเลย
เกิดนะเกิดนะเกิดหนึ่ง
ชุบตำรวจอยู่ชุบตำรวจอยู่ชุบตำรวจอยู่ชุบแล้วนะข้างรถแดงชุบแล้ว ข้างรถแดงชุบแล้วนะ ไป
เลนไม่ออกนะเลนไม่ออกนอกบ้านนะฝั่งขวาอยู่ฝั่งขวาลงรถอ่ะ
กูตาย
ปั๊มข้างปั๊ม
แหลกชิบหาย
เอามีดลุม
แล้วแล้ว
ไม่ต้องเล่นเยอะอย่าลุม
เออมาเชซับไปมาเชซับไป เกิดคนนึงอ่ะไม่ต้อง
ตัวฟรีแม่มึงอ่ะตัวฟรีพ่อมึงอ่ะมึงเห็นตำรวจไหม ลุยเฮียก่อนแม่เดี๋ยวกูต่อยแม่งหรอกมึงชื่ออะไรวะ
ถอยถอยถอยออกไป
ไอ้เฮีย ฟรีพ่อฟรีแม่มึงไง ฮะ เอ้ยเงียบอะไร ไอ้เฮียใครบอกฟรีไว้สัตว์ พูดแล้วแม่งบุรพาขึ้นเลย เย็ดแม่ตำรวจไปร้อยอาวุธกูแม่งอย่างมีแค่ค้อนที่ดีเอ้ยมีมีมีแค่ไม้ที่ดีสุด มึงบอกกูฟรีมึงต่อยเดี่ยวกูไหม
ก็ได้ในบ้านอ่ะไล่ไล่เลย
มึงเอาไหม
เขาจะเปิดฮาคีใต้บ้าน
ไอ้เฮีย และกูงงแล้วเรามาบ้านกันทำไมเนี่ย มันไม่เหมือนที่เราเล่นกันนี่หว่าแล้วกูยังงงว่าเขามาบ้านมาทำไมอ่ะ
นอนนอนใส่รถใส่รถไปเลยนะ
กายไปไหนอ่ะ
เอา หมอแล้ว ตลอมึงอยากรู้ไหมเท่าไหร่มันเกตที่มาเล่นหมดอ่ะสามสิบแปดคนอ่ะเหมือนแก๊งแก๊งหนึ่งอ่ะ เฮียอย่างเยอะ พวกเพื่อนพวกเพื่อนพ่อกูมาไหมเนี่ยไอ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 แรปไอเฉยมาป่ะ พวกไอแรปไอเฉยมาป่ะ
กูน็อตกูน็อตส้มหมดยัง หมดยังฟิน
พวกไอแรปไอเฉยมาป่ะวะเดี๋ยวกูแจ้งเพื่อเพื่อนพ่อกูแม่งเลยพวกไอแรปไอเฉยอะ กูบอกไอเวทแล้วว่าอย่าลงมา มันสู้ไม่ไหวหรอกลงมาตายไอ้เหี้ย
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยฟอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้